นะคะทุกคน พ่อครัวกับแม่ครัวกำลังกินลงมือทำออก
กินแล้วก็อร่อย
กินแล้วก็แซ่บแล้วก็จะมีอันนี้
ทุกวัน
มีส้มตำนะคะ
ลูกแอนมา วันนี้มาค่ะซ้อมาค่ะ
วันละแพ็ค
ปลาร้าวันละแพ็คค่ะทุกคนเพราะว่าส้มตำครัวใจเกินร้อยตำ
วันละแพ็ค ก็ตามมือไม่ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะคะ ประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะคะ วันนี้ไลฟ์สดไหมคะ วันนี้มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็มี รายการหมอลำไอดอล มาด้วยค่ะ มาถ่ายรายการด้วย
เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บนึงนะครับ นี่วันนี้แกงออก
ไปร้องนะคะทุกคนใครอยาก
แกงอะไรคะ แกงอ่อมค่ะ
ไม่ใส่หามันก็บาด
วันนี้เราจะเป็นแกงอ่อม
เอาน้ำมาใส่อีกมันท่วม
แกงอีสานค่ะ หมุน
บ้านไปเอินเบี้ยน เอาไปเอินตามบ้าน
นอนนอนเฮ็ดหยังกินเป็นตาแซ่บแม่ แม่จ๋า วันนี้แกงอ่อมค่ะแม่ค่ะ
แกงอ่อมครับ
วันนี้แกงอ่อมนะคะ
อันนี้อันนี้เขาใส่ ฟักทองแล้วก็มะเขือลงไปก่อนเพื่อที่
แม่รัดไปไหนบ่าวนอน
เอาเมลัด เมลัดบ้านเป่าเย้สวยเย้สวยไม่สบายครับ ได้เกือบเดือนแล้วเนาะวันเมลัดไป
แฟน
คอยทานเมลัดเมื่อเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บคอยล่วงบ้านกลับบ้านเลยครับ
เดือนกว่าแล้ว
คิดฮอดบ้านแห้งแห้งอยู่นี่ โทรหาแม่ตุ้ม
ลูกนอนเมื่อยบ่
เมื่อยแม่เมื่อยเมื่อย
แม่นบ่
หนึ่งคือ
แม่นบ่
แมนครับสสสบายดีฟังซ้าย เมื่อยทั้งร่างกายแล้วก็เมื่อยทั้งจิตใจ เพราะอีหยังบางคนก็แสบบางคนก็บ่แสบบางคนกินจืดบางคนกินเค็มบางคนกินเผ็ดอย่างเมื่อวานบางคนกินกุ้งบ่ได้กินปลาหมึกบ่ได้ เอาใจยากสามร้อยกว่าชีวิต แต่ละแต่มนุษย์กัดทรงครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็จะทำอ่าให้ทุกคนถือปาก สามร้อยห้าสิบชีวิต มันเป็นไปบ่ได้แม่ บางคนก็กินข้าวเหนียวบ่ได้ บางคนก็กินข้าวเจ้าบ่ได้บางคนก็กินผักนี่บ่ได้คือปัญหาแต่ละวันมีทุกวันครับสำหรับครัวจะใครกินได้ก็ก็มากินครับทำให้กินฟรีอยู่แล้วบุฟเฟ่ถ้าผู้ใดกินบ่ได้ก็ไปหาซื้อกินนะครับ อาหารจะเวียนหมุนเวียนเป็นเนื้อเป็นเนื้อแน่เป็นผักแน่นะเป็นเนื้อล้วนเป็นผักล้วนไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีบ่าวนนท์
สวัสดีครับ
เดินสายกลางค่ะ ไม่ต้องไปเอาใจใคร เอาใจหัวหน้าคนเดียวพอ <laughs> ค่ะแม่ ค่ะ
ยี่สิบบาท